ขอสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 นะครับสำหรับคลิปการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้านะครับ ใน 2 ตอนแรกเนี่ยนะครับ อาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Node Equation นะครับ EP 3 เนี่ยนะครับเป็นการวิเคราะห์ Mesh Equation นะครับ ส่วน EP นี้นะครับ EP ที่ 4 นะครับ เป็นการวิเคราะห์ Mesh Equation แบบ 3 ลูปนะครับ ก็จะต้องใช้ Matrix หา determinant ด้วยนะครับ ก็มาดูโจทย์กันนะครับ อ่ะโจทย์เราเป็นแบบนี้ โจทย์ข้อนี้เนี่ยจะเหมือนกับ Node Equation ข้อที่ 2 นะครับ โจทย์เขาให้นะครับใช้ Mesh Equation หา I1 I2 I3 นะครับ โดย I1 I2 I3 ก็คือตรงนี้ I1 I2 แล้วก็ I3 นะครับ ในวงจรนี้มีอยู่ด้วยกัน 3 ลูปนะครับ อาจารย์นำนะครับโจทย์มาเขียนวงจรให้ชัดขึ้นนะครับI1 I2 I3 ยังคงเดิมนะครับ สิ่งที่อาจารย์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ อย่างที่เคยแนะนำไปก็คือใส่ตัวแปร V1 R1 นะครับ R2 V2 นะครับ R3 R4 นะครับ แล้วก็สีเขียวตรงนี้เป็น VR1 นะครับ แรงดันตกคร่อม R1 นะครับ VR2 แรงดันตกคร่อม R2 VR3 VR4 นะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ในวงจรนี้ก็คือ VR2 นะครับ จะเป็นแรงดันตกคร่อม R2 โดยเกี่ยวข้องกับกระแส 2 ส่วนนะครับ I1 กับ I2 ตรงนี้เนาะนะครับ ส่วน VR4 ก็จะเกี่ยวข้องกับนะครับกระแส 2 ส่วนก็คือ I2 กับ I3 ตรงนี้นะครับโอเคเรามาตั้งสมการกันนะครับ ใช้ KVL เนาะที่ลูปที่ 1 นะลูปที่ 1 มีกี่ component ครับ มี 4 component เนาะ V1 R1 นะครับ R2 แล้วก็ V2 นะครับ มี 4 component นะครับ บวก V1 เนอะอาจารย์เริ่มต้นที่ V1 บวก V1 นะครับ VR2 ก็ต้องเป็นลบ เพราะว่าขั้วหักล้างกันนะครับ แล้วก็ได้ 2 R2 I1 R2 I2 นะครับ ที่อาจารย์ไฮไลท์เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ คือส่วนของ VR2 VR2 เกิดจาก I1 แล้วก็ I2 นะครับ ก็ต้องเขียนให้ครบทั้ง 2 เทอม ส่วนเทอมสุดท้ายก็คือลบ V2 เท่ากับ 0 ตรงนี้คือ KVL นะครับ Kirchhoff Voltage Law ผลรวมของแรงดันตกคร่อม component ในลูปปิดมีค่าเท่ากับ0นะครับ ส่วนในลูปที่ I2 นะครับ เราก็จะได้สมการนี้ออกมานะครับ ลูปที่ I3 ก็ได้สมการนี้ออกมานะครับ ใช้ KVL นะครับ ต่อไปอาจารย์ก็นะครับ จัดสมการนะครับ ตั้งเป็นสมการที่1ลูป I1 เนอะสมการที่1สมการที่2สมการที่3ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็แทนค่านะครับ แทนค่าคงที่เข้าไปนะครับ ก็มีค่าแรงดันที่แหล่งจ่ายเนาะแล้วก็มีค่าความต้านทานที่ตัวต้านทานต่างๆ ก็ใส่เข้าไปนะครับ สมการที่4นะครับ 3i1 ลบ i2 เท่ากับ5นะครับ สมการที่4ก็คือจากลูป i1 หลังจากแทนค่าเรียบร้อยแล้ว ก็มาจากสมการที่1นั่นเองนะครับ4กับ1ก็คือนะครับ เหมือนกันเพียงแต่แค่แทนค่าเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้สมการที่5ของลูป i2 สมการที่6ก็คือลูป i3 นะครับ อาจารย์ก็นำสมการที่4 5 6เนาะมาตั้งเป็นสมการตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะไปสู่การสร้างเมทริกซ์คือตัวนี้นะครับ3สมการ3ตัวแปรนะครับ ใช้ determinant เนาะก็หานะเดลต้าเนาะนะครับ ก็ตั้งสมการหาเดลต้าออกมาก่อนนะครับ ก็แนวนี้เนาะ3คูณ9คูณลบ6ก่อน ได้ลบ162ต่อไปก็เป็นลบ1ลบ6 0ตรงนี้นะครับ ก็เป็น0ตัวต่อไปก็เป็น0 6ลบ1ก็ได้0ตัวต่อไป0 9 0ตัวต่อไปนะครับ6ลบ6 3ตัวต่อไปนะครับ6ลบ6ลบ1ลบ1นะครับ คูณทะแยงขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีลบ1ต้องลบคูณลบ1ด้วยนะครับ เราได้เดลต้าเป็นลบ48นะ ต่อไปก็จะหาเดลต้า i เดลต้า i นักศึกษาก็เอา5ลบ5 5กับ100เนี่ยมาแทนในคอลัมน์นี้ แล้วก็หา ออกมาได้ 480 นะครับ หา I1 ได้ลบ 10 แอมป์นะครับ I1 ก็คือเดลต้า I1 นะครับ หารด้วยเดลต้า นี่ไง เดลต้า I1 หารด้วยเดลต้า ก็ได้ลบ 10 แอมป์นะครับ ส่วนเดลต้า I2 ก็ได้ 1,680 เพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถหา I2 ได้นะครับ I2 เท่ากับเดลต้า I2 หารเดลต้าเนาะนะครับ อันนี้คือการทำ determinant นะครับ แก้สมการ 3 ตัวแปรนะครับ ก็ได้เป็น 1,680 หารด้วยลบ 48 ก็ได้เป็นลบ 35 นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือถ้ากระแสติดลบก็แสดงว่านะครับ กระแสสมมุติที่เราสมมุติขึ้น หรือว่าที่โจทย์สมมุติขึ้นนะครับ ทิศทางมันต้องกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเดลต้า I3 เดลต้า I3 นะครับ ก็ได้เป็น อันนี้เขียนตกเนาะ ได้เป็น 2,480 นะครับ อาจารย์เติมเข้าไปเลยละกัน 2,480 นะครับ ก็นำ 2,480 มาหารนะครับ 48 นะครับ ลบ 48 เนาะ ก็ได้เป็นติดลบ 51.67 ก็ได้กระแสทั้ง I1 I2 I3 นะครับ I1 I2 I3 โดยใช้วิธี Mesh Equation นะครับ นักศึกษาสามารถนำนะครับ หลักการนี้ผลตรงนี้ไปเทียบกับ Node Equation ในข้อที่ 2 ได้นะครับ โจทย์เดียวกัน เพียงแต่หาคนละวิธีนะครับ เอาไว้ตรวจคำตอบได้ เวลานักศึกษาทำโจทย์ สมมติโจทย์เขาบอกให้หาด้วยวิธี Mesh Equation แต่ในห้องสอบมันไม่มีเฉลย นักศึกษาก็ใช้วิธี Node Equation มาเทียบว่าสิ่งที่นักศึกษาทำในห้องสอบเนี่ยมันตรงกันไหม บางทีเราอาจจะนะครับตื่นเต้นนะคูณเลขผิดนะครับ แทนตัวแปรผิดก็เป็นได้ ก็ใช้วิธีนี้ในการตรวจคำตอบ อาจารย์ก็ใช้บ่อยนะครับ ตอนเป็นนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ Mesh Equation EP 4 ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ